อ๋อมีการแอบเลี้ยงจากมาได้ด้วย ตัวเองด้วยนะฮะส่งเสียงให้ตัวเอง
ให้ตัวเองให้ตัวเอง
อ๋อนะฮะสวัสดีน้องๆทั้งสองท่านอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีบิวตี้ สวัสดีชาลอตนะครับ
เรียกได้ว่ากี่งานกี่งานก็ไม่เคยแผ่วเลยนะคะ แฟนคลับยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม แถมเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันอีกด้วยนะคะ
ครับและต้องบอกว่าช่วงเทศกาลของการประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการเนี่ยเมื่อวานเนี้ยนะฮะคนหนึ่งเดินทางกลับมานะครับจากเชียงใหม่ อีกคนนึงก็เพิ่งเหมือนไปแบบเวียดนามมาถูกต้องไหมนะฮะก็คือเดินทางกันมาแบบโอ้โหต้องแบ่งทีมกันแล้วเป็นทีม top สิบ ที่ strong มากในปีนี้ครับอยากจะถามว่าเป็นยังไงบ้างครับในช่วงของเทศกาลการประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะฮะได้เห็นบรรยากาศได้เห็นความคึกคักมีความประทับใจอะไรในการประกวดในปีนี้ของแต่ละจังหวัดด้วยครับ
สำหรับหนูนะคะรู้สึกว่าแบบว่านึกถึงตอนที่ตัวเองประกวดเลยรู้สึกถึงแบบว่าสิ่งเก่าๆที่เราเคยผ่านมาค่ะแล้วก็รู้สึกเห็นความตั้งใจของน้องๆแล้วก็เหมือนเห็นตัวเองเลยพี่ซีเครู้สึกแบบว่าอุ๊ยเวลามันผ่านไปไวจังเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าน้องๆทุกคนก็คงเตรียมตัวมาอย่างดีแหละพร้อมที่จะเข้ากองใหญ่เออพร้อมที่จะเป็น
อ่า
fighter คนต่อไปค่ะ
แล้วคุณชาลอตล่ะคะ
อ่า
ก็เหมือนกันค่ะ ก็เหมือนย้อนเห็นตัวเองตอนที่ปีที่แล้วที่ประกวดเป็นเวทีแรกนะคะ เชื่อว่าเวทีมิสแกรนด์ก็อาจจะเป็นเวทีแรกกับสำหรับหลายๆคนนะคะ แล้วก็อาจจะมีเอ่อสมหวังบ้างผิดหวังบ้างสำหรับคนที่ผิดหวังก็อยากให้ไปต่อนะคะ เพราะว่าที่ที่เราบางทีที่ที่เราไม่คิดคาดคิดเนี่ยอาจจะเป็นที่ของเราก็ได้ค่ะ
และช่วงนี้นะคะก็เห็นว่าได้เดินสาย
คืนมาคืนมาเลยฮะคืนมาอีกครับอบอุ่นมากจริงๆนะฮะ
เดี๋ยวคราวหน้านะคะมุกจะเว้นช่วงแบบให้แฟนคลับได้ส่งเสียงแสดงความรักก่อนที่จะถามคำถามถัดไป เป็นความผิดของพิธีกรเองนะคะ พิธีกรไม่รอบคอบนะคะ <laughs> จุดนี้ เอาเป็นว่าช่วงนี้เนี่ยเห็นเดินสายไปหลายจังหวัดมากเลยนะคะ พบเจอกับผู้เข้าประกวดกันมากมาย มีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆรุ่นนี้ไหมคะ ว่าเข้ากองใหญ่อาจจะเจออะไรยังไงบ้างเชิญเลยค่ะสำหรับชาลอต
สิ่งแรกเลยนะคะ ไม่อยากให้กดดันตัวเองค่ะ แต่เชื่อว่าทุกๆคนต้องมีความกดดันอยู่แล้ว ก็คืออยากจะให้สนุกแล้วก็ enjoy ไปกับมันค่ะ เพราะว่าจริงๆเข้ากองก็เหมือนเข้าค่ายเหมือนที่หนูเคยบอกไปนะคะ ก็ไปสนุกกับเพื่อนๆค่ะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะ แล้วก็ทำให้เต็มที่ค่ะ ดึงความเป็นของดึงความเป็นตัวของตัวเองออกมาให้ได้เยอะที่สุดค่ะ
ครับนั่นคือกำลังใจจากน้องชาลอตนะครับถึงผู้เข้าประกวดและกำลังจะประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ในส่วนของ Beauty เองได้ข่าวว่าคลุกคลีนะครับแล้วก็เป็นคุณครูด้วยของน้องๆทีมผู้เข้าประกวด มิสแกรนด์นนทบุรีอยากจะฝากอะไรถึงผู้เข้าประกวดที่กำลังเตรียมความพร้อมและฟังอยู่ทางด้านหลังเนี่ยทั้งหมด สิบห้า คนเลยครับผมเชิญครับ
ขอฝากถึงน้องๆที่ไม่ได้เข้ารอบวันนี้ก่อนดีกว่านะคะ พี่อยากจะให้ดูพี่เป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะสิบปีค่ะกว่าที่พี่จะได้มงกุฎมงนี้มานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าหนูยังรักการเป็นนางงามเนี่ยอยากให้หนูไปต่อจริงๆ และยิ่งไปต่อเวทีไหนก็ต้องเวทีแกรนด์เท่านั้นนะคะ ที่พี่อยากจะฝากไว้นะ และอย่างอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยคือถ้าหนูตกรอบหนูสามารถเสียใจได้ค่ะ เสียใจได้นะ แต่สิ่งที่หนูต้องทำต่อเลยคือต้องพัฒนาตัวเองค่ะ ต้องอุดจุดบกพร่องของตัวเอง แล้วก็ push up สิ่งที่เป็นจุดเด่นของตัวเองให้มากที่สุด เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ตั๋วที่จะไปกองใหญ่เนี่ยยังมีอีกเยอะค่ะ โอกาสยังมีอีกมาก ขอแค่ว่าถ้าหากน้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และที่สำคัญมีสามสิ่งที่บอสต้องการ แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเอง พี่เชื่อว่าน้องไปต่อได้ และสำหรับน้องนะคะที่วันนี้พี่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นใคร แต่ก็ต้องมงอะเนาะวันนี้ <laughs> ต้องมีคนมงหนึ่งคนเท่านั้น สิ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะ ก็คือว่าเป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วก็ทำให้จังหวัดภูมิใจมากที่สุด เพราะเราเป็นตัวแทนของสายแสนไทยมิสแกรนด์นะคะ นนทบุรีเนาะ ก็คือตั้งใจให้เต็มที่นะคะ มุ่งมั่น แล้วเดี๋ยวไปเจอพี่ในกองใหญ่แน่นอน ที่สำคัญนะคะ น้องคนไหน <laughs> ขายของได้ไหม
อ่าได้ คือกำลังจะบอกว่าสมกับความเป็นครูจริงๆนะฮะเป็นครูบิวตี้เนี่ยนะครับ จะขายอะไรครับ จะขายอะไรฮะเชิญครับ
ไม่ค่ะ ก็เผื่อน้องคนไหนนะอยากที่จะแบบพัฒนาตัวเองในเรื่องของแบบว่าการเดินอย่างนี้ <laughs> ค่ะ สมัครได้ ได้ค่ะ ก็อยากก็คือนั่นแหละค่ะ เป็นเส้นทางใหม่ของบิวตี้ละกันนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กคนไหนนะที่อยากที่จะปรับบุคลิกภาพในเรื่องของการเดิน ฝึกในเรื่องของการเดินบนเวทีต่างๆอะไรอย่างนี้ ใครที่อยากจะมี personality ในเรื่องของการเดินที่ดีเนี่ยก็แนะนำนะคะ มาหาครูพี่วิวได้ค่ะ พร้อม พร้อมต้อนรับนะคะ พร้อมสอนน้องๆเสมอค่ะ
นี่ด้านหน้าเวทีนี้คนนี้คนแรกเลยฮะเอาละครับ
คุณชาร์ลอตคะ อยากจะฝากอะไรถึงมาดามมาลีบ้าง วันนี้กำลังจะอำลาตำแหน่งแล้ว มีอะไรบอกกับมาดามไหมคะ
พูดไปไม่รู้ว่าจะได้ฟังไหมนะคะ แต่ว่าอาจจะยาวนิดนึง เพราะว่าตอนที่อยู่ในกองก็คือเลขเราก็คือไกลกันมาก แต่ว่ามีอยู่ตอนหนึ่งที่ว่าได้อยู่ใกล้กันก็คือตอนที่ต้องซ้อม opening show แรกๆคือไม่กล้าคุยด้วยเลย ต่อให้อยู่ข้างๆกันก็ไม่กล้าเลย เพราะรู้สึกว่าดูเป็นคนแรงๆ แต่ว่าพออยู่ไปสักพักอืมคนนี้ก็โก๊ะเหมือนเรานี่นะ ก็เลย ก็เลยเอ่อกลายเป็นว่าคุยกันมากขึ้นแล้วก็เป็นพี่ที่น่ารักอีกคนนึงค่ะ คือเห็นทุกครั้งก็ต้องแบบวิ่งเข้าไปกอดด้วยความที่แบบว่าเออเราเราก็รักรักพี่มาลีนะคะ ก็เอ่ออยากจะอยู่เป็นครอบครัวอย่างนี้ไปนานๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ก็จะคอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
และจากบิวตี้นะครับจากประสบการณ์ผู้ที่อำลาตำแหน่งมิสแกรนด์ขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่กำลังจะอำลาตำแหน่งในค่ำคืนนี้มาดามมาลีของเราบ้างครับเชิญครับ
ก็คาดหวังค่ะว่ามาดามน่าจะโค่นสถิติหนูได้ ไม่รู้เหมือนกัน
สถิติคือ
สถิติหนูประมาณสิบเจ็ดนาที
อ๋อนะฮะ
ก็เดี๋ยวรอรอชมแล้วกันค่ะก็
ครับผม
สิ่งที่จะฝากก็คือ พี่มาลีไม่มีอะไรน่าห่วงเลยค่ะ จริงๆ พี่เขาเป็นคนเก่งมากๆในทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนางงามเรื่องธุรกิจต่างๆ ทุกอย่างเขาสามารถจัดการตัวเองได้ดีมากๆเลย รวมถึงตัวเขาเองจัดการตัวเขาดีแล้วอ่ะยังยังแบบยังสามารถแบบมา take care มาดูแลพวกเราได้อะค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากคือขอบคุณจริงๆ ขอบคุณที่แบบน่ารักกับกับหนูมาเสมอเลย แล้วก็ขอบขอบคุณที่ที่พี่เขาคอยมอบแบบเสียงหัวเราะคอยมอบรอยยิ้มให้กับทั้งพวกหนูเองรวมถึงทั้งแฟนคลับทุกๆด้อมด้วยนะคะ ก็หวังว่าเราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆ ถึงแม้ว่าจุดสิ้นสุดมันจะมีแหละ แต่ก็ขอให้แบบว่าหลังจากนี้เราก็จะอยู่คอย support ซึ่งกันและกันตลอดไปค่ะ
ถูกต้องครับผมขอเสียงปรบมือดังๆกำลังใจให้กับมาดามมาลีผมมั่นใจว่ากำลังฟังอยู่ด้านหลังเวทีนะครับและต้องขอขอบคุณจริงๆวันนี้มาส่งกำลังใจด้วยตัวเองเลยทั้งสองท่านรองอันดับห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ครอบครัวแกรนด์ไทยอบอุ่นเสมอครับบิวตี้วรัญชดาระนองเล็กและชาร์ลอตชาร์ลอตออสติน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ และนี่นะคะก็คือกำลังใจดีๆ จากทีมรุ่นพี่ Miss Grand Thailand นะคะ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ที่กำลังรอต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ Miss Grand นนทบุรี คนที่ สองพันยี่สิบสาม นะคะ และนี่ก็ค่ะเราจะเป็นทีม Top ห้า Top สิบ ของ Miss Grand Thailand ประจำปี สองพัน